เรียนเล่นๆค่ะ เดี๋ยวจะถามกันอีกว่าจบอะไรมาเรียนวิชาแล้วมาหลอมาดูพงดูไพ่นะคะตะกี้คริสตัลออราเคิลอันนี้ก็เกี่ยวกับหินสี คิวนะคะ เรียนเจงก็จบเจง อันนี้เกี่ยวกับคอร์สไพ่แสงสุขเบื้องต้นโดยอาจารย์กมลนะคะ จะได้ไม่ต้องมาถามกันตอนไลฟ์ว่า เรียนมาหรอได้ผ่านการเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สเปลี่ยนชีวิตเปิดทางรวยไพ่ยิปซีระดับโลกอาจารย์สังคมหอฮารินนะคะ ก็ไม่ได้เรียนเยอะเรียนน้อยนะคะคอร์สเรียนตัวเลข7ตัว9ฐานสอนโดยอาจารย์พัฒมนนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วจะมาถามอีกว่าเรียนมาหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้ไม่เดือด่าดูสรุปคอร์สเรียนหินรูนออราเคิลนะคะเนี่ย ทีหลังจะได้ไม่ต้องถามจะได้ปักหมุดโค้ดเอาไว้นะคะ คอร์สเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์ขุนทอง อัศนีณอยุธยาก็เรียนเล่นๆนะคะ เรียนจบ จริงนะคะเทคอร์สจริงนะคะคอร์สไพ่ทำดีสมหวังเป็นไพ่ออราเคิลอาจารย์กมลนะคะ และก็เป็น คอร์สเลขศาสตร์ตัวเลขอาจารย์อนงนาถ นะคะ อ้าว นะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สการอ่านไพ่ยิปซีแบบมืออาชีพนะเพื่อนพยากรณ์ระดับ VIP นะคะกับปรมาจารย์ไทยระดับโลกคืออาจารย์สังคมฮอฮรินเมื่อก่อนท่านดูดวงอยู่ที่ ดุสิตนะคะโรงแรมดุสิต สมัย 20-30 ปีก่อนเขาดูทีละ 2,000 นะคะกับดาราชื่อดังพี่เบิร์ดธงชัยนะคะโดย อันนี้เคาะไพ่จุดเทียนนะคะ เป็นต้นนะคะเรียนน้อยค่ะเรียนไม่เยอะ
และนี่คือไพ่พื้นดวงนะคะ ใบแรกคือภพตนุตัวตนทวนเข็มนาฬิกามากดุมพระ แปลว่าการเงินนะคะ สหัชชะเพื่อนไล่ลงมาทั้งหมด 13 ใบ ใบตรงกลางใบขยายนะคะอยู่ตรงนี้ เราจะอ่านพื้นดวงของคนนั้นเช่นถ้าคุณอายุ 31 นับไปตรง 25 26 27 28 29 30 31 อ่านตรงนี้เป็นพื้นดวง ตกคบปัตตานีคู่ครองคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน แล้วก็อ่านพื้นดวง 1 ปีว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้างนะคะ และนี่เป็นการดูพื้นดวงสิ่งมองไม่เห็นเปิดไพ่แบบจักรราศีนะคะ หรือไพ่ของภพของโหราศาสตร์ไทยผสมผสาน นะคะ วิธีการดูดวงกับพี่ชินะคะ ไม่ต้องใช้ชื่อนามสกุลวันเเดือนปีเกิด ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน ให้บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดในใจบ้านเลขที่เท่าไหร่ในใจปัจจุบันขออนุญาตในพิธีเปิดดวงนะคะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดที่เปิดทางเปิดงานเปิดเงินเปิดความสำเร็จเปิดความมั่งคั่ง เปิดความรักสุขสมหวังเปิดสุขภาพแข็งแรง เปิดความร่ำรวยค่ะ เสร็จแล้วให้สับไพ่นะคะ ให้บอกจำนวนครั้งว่าสับไพ่กี่ครั้งเช่น 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง 9 ครั้ง 10 ครั้ง 3 ใบแรกจะเป็นไพ่อยากบอกอะไรค่ะ วิธีขอสับนะคะ ดูดวงตัวเองหน่อยนะคะ 3 ใบแรกไพ่อยากบอกว่า 9 เหรียญบ้านรถจะได้บ้านจะได้รถนะคะ เงินขึ้นมาเต็มเลย 3 ดาบปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจอยากขยายให้ใหญ่มองเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะคะ ราชาถือถ้วยผู้ใหญ่ใจดีอายุมากกว่า 10 ปีขึ้นไป 10 20 30 40 ช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ๆ องค์เทพเทวา องค์ปู่องค์ย่า องค์พ่อองค์แม่ประทานพรนะคะ แล้วเราก็ไปเจาะในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองสิ่งมองไม่เห็นพร้อมวิธีแก้และหนุนเสริมดวงฟรีค่ะ สำหรับไพ่สิ่งมองไม่เห็น 140 ใบสำหรับนี้ก็ไว้ดูสิ่งมองไม่เห็นคือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอยากบอกอะไรเรานะคะ แบ่งเป็น2กอง ให้เพื่อนๆเลือกว่ากอง1 1หรือ2นะคะ ได้แล้วกองที่1นะคะสับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวอยากบอกอะไรเรานะคะ ไพ่ของวิชิก็ได้แก้ตรงจุดนะคะสำหรับนี้ไม่มีขนนะคะ ให้ทำทานนะคะทำทานและ ไหว้ ง่ายๆสบายๆนะคะสวดมนต์ภาวนา นะคะทำทานนะคะทำแค่นี้นะคะสิ่งมองไม่เห็นก็จะขึ้นมาแบบนี้ หลังดูดวงเสร็จแล้วก็ล้างไพ่นะคะ ง่ายๆนะคะสับไปนะคะ เอ็กสับไปนะคะ นี่ค่ะไปอย่างนี้นะคะ นะคะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ สาธุ